สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Kawintra Ngamtiantana รหัสนักศึกษา 67110001 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐสิริ ศิริวานิชรหัสนักศึกษา 67110060 ค่ะ
สวัสดีครับ ผม นายนพรุตอาหยี รหัสนักศึกษา 67110076 ครับ สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโปรแกรมระบบจองโต๊ะร้านอาหาร ซึ่งช่วยให้ร้านอาหารจัดการโต๊ะได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดปัญหาการจองซ้อน และช่วยให้ลูกค้าได้รับบริการที่ดีขึ้นครับ
โปรแกรมนี้ถูกพัฒนาโดยใช้ภาษา C และสามารถใช้งานได้ง่ายผ่านเมนูหลักที่เราสร้างขึ้น เดี๋ยวเราจะพาไปดูโครงสร้างและการทำงานของโปรแกรมกันค่ะ
โครงสร้างของระบบนะคะ ระบบของเรารองรับโต๊ะทั้งหมด 4 ตัว โดยแต่ละโต๊ะสามารถรองรับลูกค้าได้สูงสุด 4 คน เมื่อมีการจองระบบจะคำนวณโต๊ะที่ต้องใช้โดยอัตโนมัติ และตรวจสอบว่ามีโต๊ะว่างพอหรือไม่
ข้อมูลการจองแต่ละครั้งจะถูกเก็บไว้ในโครงสร้างข้อมูล Struct Reservation ซึ่งประกอบด้วยข้อมูลสำคัญ เช่น ชื่อลูกค้า วันที่ เวลาเริ่มต้น เวลาสิ้นสุด จำนวนที่นั่ง และจำนวนโต๊ะที่ใช้ เพื่อให้ระบบสามารถจัดการข้อมูลได้อย่างเป็นระเบียบครับ
โดยฟังก์ชันหลักของโปรแกรมมีดังนี้ 1. Add Reservation เพิ่มการจอง 2. Get Available Table ตรวจสอบโต๊ะที่ยังว่าง 3. Check Availability เช็คโต๊ะว่างในช่วงเวลาต่างๆ 4. Show Reservation แสดงรายการจองทั้งหมด 5. Cancel Reservation ยกเลิกการจอง 6. Save to File บันทึกข้อมูลลงไฟล์
เมื่อเปิดโปรแกรมระบบจะแสดงเมนูหลักให้เลือกใช้งานตามฟังก์ชันเหล่านี้ เดี๋ยวเราจะลองใช้งานจริงให้ดูค่ะ
เริ่มต้นเราจะลองเพิ่มการจองโดยป้อนชื่อ วันที่ และช่วงเวลา จากนั้นระบุจำนวนที่นั่ง ระบบจะคำนวณจำนวนโต๊ะที่ต้องใช้ และแจ้งให้เราทราบว่ามีโต๊ะว่างพอหรือไม่ครับ
จากที่เห็น ระบบสามารถจัดการการจองได้อัตโนมัติ และแจ้งเตือนหากไม่มีโต๊ะพอ
ต่อมาเราจะลองตรวจสอบจำนวนโต๊ะที่เหลือในช่วงเวลาหนึ่ง โดยใช้ฟังก์ชัน Check Availability
หากโต๊ะยังว่าง ระบบจะแสดงจำนวนที่สามารถจองได้ แต่ถ้าถูกจองเต็ม ระบบจะแจ้งให้ทราบครับ
สุดท้ายเราจะลองยกเลิกการจอง โดยระบุชื่อของผู้ที่ต้องการยกเลิก หลังจากยกเลิกแล้ว เราสามารถใช้ Show Reservation เพื่อตรวจสอบว่าการจองนั้นถูกลบออกไปจริงหรือไม่
โดยสรุปแล้วระบบของเราช่วยในการจัดการจองโต๊ะร้านอาหารเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ลดปัญหาการจองซ้อน และทำให้ร้านอาหารสามารถให้บริการลูกค้าได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
ในอนาคต ระบบสามารถพัฒนาเพิ่มเติม เช่น เพิ่มระบบอ่านข้อมูลจากไฟล์ แก้ไขข้อมูลการจอง และการสร้าง GUI เพื่อให้ใช้งานง่ายขึ้นครับ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ